เป็นธรรมดาครับตอนนี้ก็เปิดให้ได้นั่งในร้านได้แล้วก็จะเงียบ ครับก็จะมีผักกาดขาวเหมือนเป็นเวลา หวานกรอบเลยฮะอันนี้ กิโล50ครับอันเนี้ยก็คือมันจะเงียบหน่อยคือเปิดให้ได้นั่งทานในบ้านก็โลละ50 บาทยังไม่ไปเลยเนี่ยแล้วจอดตรงหน้ากูด้วยแหละประเด็น นะฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับนี่อยู่กับอนัทจังดุง ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะ 11:30นะอ๋อเดี๋ยววันนี้นะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็โควิดเยอะนะครับเราเลยมีอาชีพเสริมในการเป็นไรเดอร์นะครับขับผ่านผู้ไปแล้วนะครับวันนี้ เราทำแบบคอนเทนต์สักอันหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นภารกิจแล้วกันนะฮะเขาเรียกว่าทำงานอาชีพเสริมเป็นไรเดอร์แล้วกันนะครับ ค่ายสีเขียวๆตัว M เดี๋ยวเราดูนะครับว่าวันนี้เราออกตั้งแต่ 11:30 นถึงแอปปิด 2 ทุ่มเราจะดูว่าวันต่อวันรายได้เท่าไหร่แต่ละวันรายได้ไม่คงที่นะครับเดี๋ยววันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะดูว่ารายได้วันนี้เราเท่าไหร่ เนาะตอนนี้เราได้งานแรกแล้วตอนรอลูกค้าอยู่แล้วกันนะครับเดี๋ยวพอได้งานไปที่ไหนเดี๋ยวไปส่งที่ไหนเดี๋ยวบอกกันอีกทีต้องปิดแมสก่อนเพราะว่า คนสัญจรไปมาค่อนข้างเยอะนะฮะเปิดแมสเดี๋ยวไม่ได้ยิน เดี๋ยวเจอกันตอนได้ของ ตอนนี้งานแรกมาแล้วครับส่งจากกรุงธนบุรีไปสุขุมวิทแล้วกันนะฮะวันนี้งานที่1แล้วกันนะครับวันนี้จะได้ยอดเท่าไหร่แต่ว่า ลูกค้าให้มา100,000นะค่ารอรวยจัดลูกค้าบอกโควิดช่วยกันเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกๆอาชีพแล้วกันนะครับ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยไอ้ที่หันผิดด้านถึงแล้วนะครับส่งเดี๋ยวขออนุญาตไปส่งของก่อนถึงแล้ว เกิดเหตุชลูกนิดนึงนะครับคือว่ากูลืมกระเป๋าตังค์มานะครับก็เลยต้องกลับมาที่คอนโดนะครับก็กลับมาเริ่มงานที่2ซึ่งไกลมากตอนนี้ก็เดี๋ยว รับแถวน่าจะกาญจนาซอย8ตรงแถวนี้ครับเอางานใกล้ๆไปก่อนโอเคงานที่2ครับเดินไปเรื่อยๆวันนี้เวลายังเหลือ สวัสดีครับงานที่3แล้วนะครับแต่ว่าพิเศษหน่อยนะครับเพราะงานที่3เขาให้มารับไข่ไก่ รับจากกระชาย83นะครับไปส่งพระราม2 54เดี๋ยวรีบไปส่งไข่ไก่ก่อนไม่รู้ว่าหัวกูจะแตกหรือไข่จะแตกก่อนนะ ครับงานที่4ตอนนี้ได้แล้วนะอยู่เซ็นทรัลพระราม2ส่ง ท่าข้ามซอย7นะฮะมารับแบรนด์ชิคเก้นเฮลนะฮะ <laughs> ไม่ต้องรู้หรอกที่ไหนอะไรเดอร์รู้ โอเคครับตอนนี้นะครับอยู่ท่าข้ามซอย 5 มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้วันนี้นะรถสตาร์ทไม่ติดนะครับได้ไม่กี่งานเองเดี๋ยวเสียตังค่ารถอีกเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ จะได้ งานเท่าไหร่แล้วรถจะเป็นอะไรวันนี้จะขับต่อได้ไหมก็เดี๋ยวลุ้นเอาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ โอเคครับตอนนี้ เกมเรียบร้อยแล้วครับรถต้องซ่อมนะครับเพราะว่าสตาร์ทไม่ติดเป็นที่ปั๊มติ๊กมีปัญหานะครับปั๊มติ๊กไม่ทำงานก็เดี๋ยวเรารู้พรุ่งนี้เฮ้ย วันนี้แม่ง fail เหี้ยสัสๆเลยอ่ะคือแม่งทำอะไรไม่ได้รอรถเสร็จก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อย ลุยกันใหม่ พักไว้แค่นี้ก่อน แล้ววันนี้มันก็มาถึง เราซ่อมรถเสร็จกันแล้วนะฮะมาที่ร้าน49พูดชื่อร้านก็ถูกเหรอ
49 Bike Shop
49 Bike Shop นะฮะต้องขอบคุณทางร้านมากจัด
บอกพิกัดด้วยบอกพิกัดด้วย
การด้วยนะฮะการจัดการให้ดีมากนะฮะแล้วก็ สะดวกสบายตรงไปตรงมา แนะนำครับร้านนี้อาจจะให้ดู
บริการดีใจดีมาก
ตอนนี้กูโล่งมากๆเลย save ค่าใช้จ่ายได้ เยอะนะครับนี่นะฮะ หมอก็เคลมให้เรียบร้อยนะฮะเป็นหนึ่งร้านที่อารัตแนะนำอีกหนึ่งร้านนะครับ รถเสร็จแล้ว ตอนนี้รถเสร็จเรียบร้อยกูโคตรดีใจเลยเหมือนกูได้มีชีวิตต่อบนโลกนี้เอ๋ละ ตอนนี้เป็นเวลา 16:11 น.เวลาที่เหลือนะจนกว่าจะแอป 2 ทุ่มจะปิดนะเราดูว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เสื้อ LINE MAN ยังไม่ได้ใส่เลยเปียกฝนตก ดู ไอหามามืดเลย รับแถว พุทธบูชา เท่าไหร่วะไม่เห็นเลขไปส่งแถวบางมด ไปเลยไปเลย
อยากให้เธอเข้าใจ บางอย่าง ที่มันทรมานฉัน ก็คือความรู้สึก เก็บมานานแสนนานเหลือเกิน ที่เธอ ให้เธอรู้
ดีนะเคยฟังมาก่อน
นั่นคือ
ปะ ฝนตกหนักมากนะครับงานเมื่อกี้เราลืมถ่ายเลยเดี๋ยวเราถอดเสื้อกันฝนกัน งานที่3รับจากอิสรภาพ ไม่ใช่แค่ชื่อถนน KFC อิสรภาพไปส่ง เจริญนคร
เจริญรัตน์
เจริญรัตน์12เดี๋ยว KFC มันจะเป็นไก่ต้มน้ำปลานะเดี๋ยวฝนจะตกอีกรอบเปล่าไม่รู้ สวัสดีครับงานที่4เหรอ4นะรับจากตลาดสะพานพุทธ มาส่งรัชดาซอย8เดี๋ยวรีบไปก่อน ใกล้หมดเวลาแล้วใกล้หมดเวลาแล้ว โอเควันนี้สรุปผลงานนะครับที่เราไปวิ่งกันมาแล้วกันนะฮะ สรุปแล้ว วิ่งตั้งแต่4 โมงจนถึง2 ทุ่มก็ได้220 บาทตามเวลานะครับก็ได้ประมาณ เท่านี้แต่ถ้ารวมของวันนั้นน่ะช่วงก่อนที่รถจะพังอ่ะ นะ มันได้มา300กว่าบาทก็รวมๆก็ได้เยอะอยู่ทำไมแสงมันเข้าอย่างงี้วะเดี๋ยววันไหนว่างๆจะอัดคลิปแม่งแต่ตี 4เลย จนถึง2 ทุ่ม ถ้าตื่นนะ <laughs> โอเควันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ บาย